ผู้ค้ายาลงขันกัน จะฆ่าท่านนายกกับพลเอกสรรสรุตานนท์ ผมกราบเรียนนายนะว่าเท่าที่นายรู้จักตำรวจนะมีใครวิสามัญคนค้ายาเสพติดมากเท่าผมท่านนายกก็บอกว่ามันไม่อยู่คุกก็อยู่วัด นะก็พูดก็โอ้โหตำรวจก็ต้องแสดงฝีไม้ลายมือกันทั่วประเทศ
ครับ
ท่านนายกก็ประกาศทำสงครามยาเสพติด
โอ้โหนี่คือจุดเริ่มต้น
ท่านก็พูด ใช่ครับ
ของสง
ผมเนี่ยตัวจ๊าบนะ คำว่าตัวจ๊าบนี่คือตัวแสบในการปราบปรามยาเสพติด เพราะผมวิสามัญคนที่มันชั่วเนี่ย เป็นผู้ต้องหามาแล้ว90ศพ ผมมากที่สุดในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่รวมที่กูมองว่ามึงเหี้ยแล้วกูไว้ไม่ได้เอาไปเผาและแอบยิงทิ้งเนี่ยรวมเป็น600-700เนี่ยอัดเทปเข้าไว้ด้วยเนี่ย ว่าไปเลย เพราะผมอาจจะคุยโม้ก็ได้ แต่ที่มีพยานหลักฐานแน่ชัดคือ ที่อัยการสั่งไม่ฟ้องว่าผมเป็นการป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุในการยิงต่อสู้คนร้ายเนี่ย90ศพ ถือว่าผมตัวจ๊าบไหมมีใครมากกว่าผมไหม ไม่มี